ก็จะมาต่อสัญญานักเตะของแมนยูนะวันนี้ ก็แรกก็คือเดวิด เดกีอาครับแมนยูจะ ต่อรองกับเอเย่นเท่าไหร่ 220,000ครับระยะเวลา2 ปีครับ แมนยูก็โอเคครับไม่ได้มีอะไรมาก แมนยูก็จะให้เป็น22,000 250,000แล้วกันนะเอาโบนัสสัก โบนัสให้โบนัส100,000ครับ สำหรับเดวิด เดกีอาครับเขาเป็น ทางเอเย่นก็โอเคครับ เวลา2 ปีครับคนต่อไปก็เป็นลูกชอครับ ลูกชอจะเป็น เขาเล่นดีครับเล่นดีลูกชอแข็งอยู่ฮะ เขา เอเย่นขอเสนอมา 90,000 นะ 97,000 ตัวสำคัญอยู่นะครับลูกชอ เอเย่นก็โอเคครับทางแมนยูก็โอเคเอเย่นขอมา4 ปีแมนยูก็โอเคครับ โอเคหมดครับ แมนยูก็ให้100,000เลยครับโบนัสก็ให้ ครึ่งต่อครึ่งครับให้50,000ทางเอเย่นก็อยากได้ล้านหนึ่ง โบนัสล้านหนึ่งครับ15 สัปดาห์ต่อ2 ล้านแมนยูก็โอเคครับไม่มีปัญหาครับ ต่อมาแมนยูก็คนที่3จะเป็นใครครับ ดาโลครับดาโลก็เล่นดีครับ ก็สำคัญมากครับของดาโลเป็นผู้เล่นสำรองที่แข็งแกร่งอยู่ฮะ ต่อจากฟามิสกาแมนยูก็ขอเวลาแค่5 ปีเล่นต่อยาวกันไปเลยครับ ทางเอเย่นของดาโลก็โอเคครับ แมนยูก็จะให้เท่าไหร่ครับให้100,000ครับ โบนัสแค่ 20,000 พอครับ ทางเอเย่นก็โอเคมาเคส คนต่อไปก็ซองฮะซองถือว่าเขาไม่ได้ลงแต่ก็ ยอมจ่ายอยู่ฮะซอง ทางเขาก็มีขอเสนอมาแค่ 22,000 ครับแมนยูจะให้เท่าไหร่ลองมาดูครับ แมนยูก็โอเคครับโค้ชนะครับ แมนยูก็ต่อเวลา4 ปีแล้วครับสำหรับซอง ทางเอเย่นก็เย็ดโอเคครับ1 เดือนได้600,000 600,000โอเคอะ ให้ 60,000 หรือเปล่าผมดูไม่ผิด ต่อมาก็มาคัตลัฟฟอร์แล้วอันนี้ตัวเด่นของแมนยูเลยนะฮะ ทางเอเย่นก็มาคุยกับมาคาร์ฟอร์ดมาคาร์ฟอร์ดก็ ขอ150,000อะ ภายในเวลา4 ปีแมนยูก็โอเคครับเพราะเขาแมนยูอยากล้างไว้ อันนี้จะเป็น เขาโบนัสเขาขอ2 ล้านแมนยูก็โอเคครับ คนต่อมาก็เฟกครับกองกลาง เฟกก็ขอมา120,000อะภายในเวลา1 ปี แมนยูก็โอเคครับ เขาขอมาแสน ก็โอเคครับ110,000ต่อมาก็สกอตแม็กโทมิเนียนะ เขาเล่นดีเป็นบางเกมครับสำหรับคนนี้4 ปีแล้วกันครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเนียนะ ทางเอเย่นก็โอเคครับ เขาจะเสนอมากี่บาทเราก็ต้องมาดูครับ เขาขอโบนัส900,000เกือบล้านนะ ภายในถ้า สกอตแม็กโทมิเนียยิงไป10 ลูกเขาขอ1.2 ล้านอะ แมนยูก็โอเคครับถ้าเขายิงได้10 ลูก ขนาดแรชฟอร์ดยังยิงไม่ได้ถึง10 ลูกครับ คนต่อไปก็บรูโน่เฟร์นันเดสครับอันนี้ก็ตัวเด่นเหมือนกันของแมนยูครับ เอเย่นเข้ามาคุยแล้วกันครับ 81,000ครับสำหรับบรูโน่ ค่าตัว ต่อสัปดาห์แมนยูก็ขอต่อเวลา5 ปีเลยแล้วกันนะ ทางเอเย่นก็ขอ ให้แค่3 ปีแมนยูก็โอเคครับ แมนยูจะให้เท่าไหร่เราต้องมาดูครับแมนยูให้ไปเลยครับ 150,000ครับ แมนยูก็ ให้โบนัสไปเลยครับ 50,000ครับสำหรับเขาคนนี้ครับบรูโน่เฟร์นันเดส เอาเขายังไม่โอเคเหรอ แต่ไม่เป็นไรอีกหลายเดือนอยู่ครับสำหรับคนนี้ก็เปล่าครับ เปล่าจะ เสนอมากี่บาทครับ เขาก็เป็น ผู้เล่นได้ดีอยู่ครับเปล่า เขาต่อสัญญา2 ปีครับแมนยูก็โอเคครับ เขาขอมา 90,000 นะครับแมนยูขอมา 85,000 แมนยูก็ให้เลยครับ 90,000 โบนัสยังไม่มีโบนัสเขายังเล่นไม่ได้ คนต่อมาก็เป็นใครครับ อีกาโลครับคนนี้โอ้อีกาโลเขาไม่อยากอยู่กับแมนยูครับ เขาอยากเพทีม ทางแมนยูก็โอเคไม่ได้มีปัญหา คนนี้ก็มาคัด กินวูดละ กินวูดก็ถือว่าเล่นดีอยู่พอสมควรนะ แมนยูจะให้เท่าไหร่ครับเขาขอมา13,000ครับ แมนยูก็จะให้ ตามที่เขาขอแล้วกันนะไม่แมนยูขอต่อเวลา4 ปีครับ กินวูดก็โอเคครับไม่มีอะไรมาก แมนยูก็จะให้ไปเลยครับ 20,000 ครับ ทางเอเย่นก็ยังไม่พอใจเยอะ มันอยากได้เท่าไหร่ อีกที่เหลือแล้วเราค่อยมาต่อสัญญากันแล้วกันนะ งั้นขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับของช่องปื้ม Channel ขอบคุณและสวัสดีครับ